ช็อปธุรกิจครับ สิ่งที่อยู่ในมือของโบ๊ทตอนนี้เนี่ยหลายท่านอาจจะคุ้นตา เพราะนี่เป็นเครื่องดื่มที่อยู่ในเมืองไทยมายาวนานกว่า หกสิบเจ็ด ปี สินค้าที่สามารถอยู่ได้นานแบบนี้เนี่ยแน่นอนว่าคุณภาพจะต้องอันดับหนึ่ง บริการต้องดีและที่สำคัญครับ คือจะต้องถูกอกถูกใจผู้บริโภค แน่ซะเหลือเกินว่าวันนี้ครับโบ๊ทได้พาบุคคลที่จะบอกเล่า เก้าสิบ คุณผู้ชมฟังว่า ธุรกิจแบบนี้เนี่ยสามารถต่อยอดให้กับคุณผู้ชมได้หรือไม่ ความดีความเด่นเสน่ห์ต่างๆ ที่สามารถทำให้สินค้าตรามือนี้อยู่คู่ฟ้าเมืองไทยมาได้นานขนาดนี้คืออะไร ไม่เป็นการเสียเวลาครับ พบกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และนี่นะครับคือคุณพราวันเรืองฤทธิเดชผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทสยาม เอฟ วี Product จำกัด หกสิบเจ็ด ปีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ความจริงนานกว่านั้นอีก
ไอ้เหรอ โอ้ยจัง
<laughs> แต่เริ่มเริ่มจริงๆหนึ่งเก้าสี่ห้า
หนึ่งเก้าสี่ห้า นะ
ใช่
ใบชาตรามือนี่ไงครับ ก็ถึงบอกว่าอะไรที่ เยี่ยมจริงๆ ถึงจะสามารถอยู่ยั้งยืนยง และนี่ก็เป็นหลักฐานให้ชัดเจนแล้วนะครับรบกวนหน่อยเถอะ นี่คือ Original Thai Tea หรือเป็นชาไทยเดิมที่อยู่กันมานานมาก ผมขอทราบหน่อยว่า เอ๊ะต้นกำเนิดเนี่ยมาจากไหนอะไรยังไง จุดเด่นเสน่ห์คืออะไรครับ
อ่าก็คือของบริษัทเรานะคะเริ่มจริงๆก็เริ่มมานานแล้วแต่ว่าตอนแรกที่ที่ที่ทำเนี่ยมันจะเป็นพวกชาจีนอ่าแล้วก็จะ import ที่อย่างที่บอกก็คืออากาศในเมืองไทยเนี่ย ร้อนคนไทยก็จะนิยมดื่มแบบเป็นชา
เย็นอะไรงั้นใช่
ใช แล้วก็คือมันผ่านการเวลาว่าแบบเอ่อเราเริ่มปลูกชากันเองที่ภาคเหนือแล้วก็พัฒนารสชาติให้
่
กล่อมมาจนมาเป็นชาชาไทยอย่างเงี้ยค่ะ
อื
แล้วก็คือในตัวชาไทยเนี่ยมามันก็มีเอกลักษณ์
ม
คือมันเป็นชาที่มาจากเอ่อท้องถิ่นก็คือของของของประเทศไทยแต่ละที่มันก็จะมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกันคือเราก็ต้องมาผสมให้ได้รสชาติที่กลมกล่อม อ่าซึ่งไม่สามารถ ที่ไหนในโลกได้ก็จะเป็นที่ถูกอกถูกใจทั้งคนไทยและคนต่างประเทศค่ะ
โอ้โหฟังแล้วหนาวไปถึงหัวใจเลยครับ ไม่สามารถหาทานที่ใดในโลกได้
อ่า
ต้องที่แห่งนี้และต้องเป็นใบชาตรามือที่นี่เท่านั้นด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทราบแล้วครับว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรจุดเด่นเสน่ห์คือ พวกก็ท้าไปนิดนึงเถอะ ส่วนผสมเมื่อกี้ก็เรียนไปแล้วว่ามันจะมีหลายขั้นตอนมากเลยใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยถามจริงๆนะ มาตรฐานในการผลิต หรือว่าโรงงานต่างๆเนี่ย เครื่องคาวบริโภคต่างๆ ทุกวันนี้เนี่ย เขาค่อนข้างดูแลความปลอดภัยอันนี้เนี่ย มาตรฐานชัดเจนไหมครับ
อ๋อชัดเจนค่ะเพราะว่าของเราเป็นผู้ผลิตเองนะคะแล้วก็อาจจะมีโรงงานอยู่ที่เชียงราย ในส่วนของการผลิตเราก็จะเริ่มต้นจากการคัดสรรวัตถุดิบ ของพวกใบชาเราก็จะต้องดูว่า ใบชาตัวนี้เหมาะกับตัวนี้มีคุณลักษณะยังไงที่ผสมออกมาแล้วให้ได้รสชาติที่หอมอร่อยเป็นเอกลักษณ์อย่างเงี้ยค่ะ พอพอเราคัดวัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะเราก็ต้องมาผ่านการผลิตอย่างเช่นการคั่วเราก็ต้องมีการควบคุมให้ได้
อืม
ใบชาที่คั่วมาดีเป็นยังไงเหมือนการทำอาหาร เปรียบเทียบง่ายๆแล้วก็ในมาตรฐานเราก็ต้องมีมาตรฐานมารองรับทั้งมาตรฐานที่ของไทยและต่างประเทศอย่างเช่น
ใช่
อย. จี เอ็ม พี แล้วก็ตอนนี้เรากำลังสมัคร เอช เอ ซี ซี พี อยู่นะคะซึ่งเป็นมาตรฐานที่สากลที่รองรับ การผลิตเกี่ยวกับ อาหารและเครื่องดื่ม
คุณผู้ชมครับไม่ต้องอะไรมากแค่ผ่านอย.เนี่ยโบ๊ทก็ขอปรบมือให้แล้วครับเมืองไทยเนี่ยนะครับอย.เนี่ยเป็นองค์กรที่ได้ชื่อว่าเขี้ยวที่สุดเกือบติดท็อปของโลกเลยนะฮะ ถ้าเกิดมีอย.ได้เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับปลอดภัยแน่นอนถามอีกนิดนะครับทราบแล้วว่าโอเคผลิตชาเนี่ยแต่ทีนี้รบกวนแนะนำหน่อยเถอะครับว่านอกเหนือจากชาแล้วเนี่ยมีอะไรแนะนำบ้างฮะ
คือ คนส่วนใหญ่อาจจะคุ้นกับเราในฐานะของเป็นชาเย็นนะคะคือจะเป็นตัวนี้
อือฮึ ใช่อันนี้ อืม
เป็นตัวดั้งเดิมเลย
ใช่
แต่ว่าจริงๆเราเรามีชาเกือบทุกประเภทเลยนะคะอย่างเช่นตัวนี้ก็จะเป็นสูตรเข้มข้นคือชามันมีหลายเกรด อย่างเกรดธรรมดาคือเรามีสามารถตอบสนองกับลูกค้าได้ทุกตลาดใช่
ทุกกลุ่ม อืมฮึ
อย่างตัวนี้ก็จะเป็นชาแดงก็จะมีอย่างนี้แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นชาไข่มุกนะคะ
ชาไข่มุกนะครับอืม
ค่ะแล้วก็ในส่วนของชาเขียวที่คร่าวๆก็จะเป็นตัวเขียวนม
อืม
ตัวนี้ก็จะเป็นชามัทฉะนะคะเขียวมัทฉะนี้
เหรอนึกว่าพริกไทยอันนี้ชาใช่ไหมครับ
ค่ะอันนี้ละลายน้ำได้เลยชาค่ะอันนี้ก็จะเป็นกินทีนี่ก็จะเป็นชงใส
แล้วนี่อะไรครับเนี่ยกองใหญ่ๆเนี่ย
อันนี้เป็นกาแฟค่ะกาแฟโบราณ
ครับโอ้ยผมเป็นคนที่ชอบทานกาแฟทุกเช้า พลาดไม่ได้ละและด้านหลังนี่คืออะไรครับเหล่านี้
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นเป็นนะคะสำหรับบางคนที่อยากจะทานสะดวกจะเอาน้ำละลายน้ำได้เลยก็จะเป็นชาเย็น
อ๋อ ว่ามาผสมไม่ยุ่งยากคือตักช้อนใส่น้ำร้อน
ไม่ต้อง ค่ะ
เสร็จเรียบร้อย
ใช่
โอ้ง่ายดีจังอือ
ไหนจะมีเขียวนม
อืออันนี้อะไรเอ่ย
แล้ว ชามะนาวเนี้ยค่ะ
ชามะนาวแล้วก็อันนี้
อันนี้จะเป็นไข่เจียวกุหลาบนะคะเหมาะสำหรับเวลาดื่มแทนน้ำเปล่าได้เลยอันนี้ก็จะแบบมีคุณประโยชน์มากมายเลยว่าแบบช่วยลดคอเลสเตอรอลแล้วก็แบบ
โอ้สำคัญมาก
เอ่อแล้วก็ มีคุณลักษณะเหมือนโสมอะค่ะ
เนาะ antioxidant อะไรกันเลยป่ะโอ้โห่
บำรุงใช
ปิดตรงนี้เหรอครับแหมพิธีกรเกรงว่า <laughs> ไม่ใช่ครับไม่ได้
ได้ค่ะเชิญได้
พิธีกรชอบมากครับเพราะชาเนี่ยเป็นเครื่องดื่มที่เรียกว่ามีมาหลายพันปีแล้วแต่ว่าการที่จะเลือกดื่มที่อร่อยที่สุดเนี่ยต้องเลือกเป็นนี่ครับเป็นสิ่งที่รายการ
ใช่
Variety ที่ช่องรวยยืนยันเลยว่า พรีเมียมที่เหมาะกับคุณคือชาเหล่านี้เนาะ
ใช
รบก่วนหน่อยเถอะครับ ได้ข่าวว่าเดี๋ยววันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กันยายนนี้เนี่ยเขาจะมีงานมหกรรมสัญจรโคราช แว่วแววว่า จะไปออกบูธด้วยใช่ไหม
ใช
เหร่อครับจะมีอะไรในงานนั้นบ้างครับ
ก็นอกจากผลิตภัณฑ์พวกนี้นะคะเราก็จะมีตัวอื่นๆเพราะว่ามีเยอะเราก็จะไปให้มันครบเซตเลยแล้ว
อืมขนไปหมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วก็นอกจากนี้นะคะนอกจากจะได้รู้จักสินค้า ผู้แนะนำอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีการสอนวิธีการทำด้วยนะคะมีการชง
สอนวิธีการชงบดเดาว่าอยู่บูธ
ใช่
ซี ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ใช่ไหมครับพระจองบูธใหญ่มากจองบูธใหญ่มาก
ค่ะ
กล้าจองบูธใหญ่แปลว่าของต้องดีจริงอะเนาะใช่ไหมคุณ
ใช่
มีวางให้ดูว่ามีอะไรบ้างมีการสาธิตสอนวิธีการใช่ของเขาเยอะของเขาดี
ของมันเยอะ
โอ้คุณผู้ชมครับ พลาดไม่ได้จริงนะยี่สิบแปดถึงสามสิบเนี่ยมหกรรมชี้ช่องรอยสัญจรที่เดอะมอลล์โคราชเนี่ย สี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเนี่ยและพบ
ค่ะ
ไปได้ป่ะนางเอก
อ่าไปค่ะ
สอบถามได้ครับ
ลดแลกแจกแถม
เหรอโอ้โหใจดีจริงๆครับพวกขอถามนิดนึง
<laughs> ค่ะ
ทางบ้านหลายท่านเนี่ยฟังแล้วเกิดความรู้สึกสนใจแล้ว อยากที่จะร่วมธุรกิจแบบนี้เนี่ย ข้อแรก ต้องมีคุณสมบัติแบบไหนข้อที่สองต้องใช้งบประมาณเยอะหรือเปล่าและข้อที่สามเมื่อลงทุนแล้วเนี่ยการที่ได้กำไรกลับคืนมาต้องใช้เวลาเท่าไหร่และข้อสุดท้ายอยากรู้มากๆบริการการขายเป็นอย่างไรรบกวนหน่อยครับ
เอ่อในส่วนของคุณสมบัติที่อยากจะเริ่มทำตรงนี้นะคะก่อนอื่นก็จะอาจจะเริ่มต้นด้วยที่การดูทำเล อ่าว่า
แหล่งโอเคผู้บริโภคกลุ่มนี้มากน้อยแค่ไหน
ใช่ ใช่เพราะว่า แล้วในส่วนวัตถุดิบเนี่ยคือเราสามารถบอกได้เลยว่ามาหาที่เราได้เพราะว่าเรามีวัตถุดิบให้ให้ลูกค้าได้ทุกตลาดแล้วก็เป็นคุณภาพที่ได้มาตรฐานราคาที่ได้มาตรฐาน
อ๋อผมเข้าใจแล้วคือขอให้บอกมาเถอะว่าร้านที่คุณจะเปิดแหล่งนั้นนะผู้บริโภคกลุ่มบริโภคนั้นแบบไหน
อืม แนะนำได้
สินค้ามีตอบสนองทุกรูปแบบ
ใช
อืม่แล้วต้องใช้งบเยอะไหมครับถ้าแจกจะเริ่มต้นอย่างเงี้ย
งบเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าลักษณะร้านเราจะลงทุนแบบไหนก็เป็นร้านใช่อันนี้ก็คือสเกลของร้านแต่ว่าถ้าเริ่มต้นต่ำสุดเลยมีแค่ห้าพันก็สามารถเริ่มต้นได้แล้ว
ใหญ่เล็กมากน้อยแค่ไหน ห้าพัน บาทก็สามารถ่
ใช
ร่วมธุรกิจได้แล้วเหรอครับ
ใช่คือ
ได้อะไรบ้างครับ ห้าพัน ขออนุญาตเถอะ
อุปกรณ์เเคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์กันใช่ไหมครับอืม
หา ขายหรือ kiosk หรือว่าจะเป็นรถเข็นอะไรอย่างเงี้ยคือแล้วแต่แต่ว่าแล้วก็ส่วนผลิตภัณฑ์
นี่ก็นั่นคือรวมอยู่ใน ห้าพัน นั่นเหรอครับ
ใช่
โอ้คุณผู้
คือ ค่ะของเรา
ถูกมากเลยอะ
เออ คุณภาพ มาก
แน่นไปหมดเลยครับครับจริงๆแหมแน่นอนอะเวลาทุกคนเขาลงทุนเนี่ย
<laughs> แน่น ค่ะ
สิ่งที่เขาคิดเสมอเลยว่า นานแค่ไหนกว่าที่สินค้าเนี่ยจะสามารถตีกำไรกลับคืนมาได้
ใช่ในส่วนของเรื่องวัตถุดิบชากาแฟนี่ก็ขอรับรองเลยว่าถ้าของเรานี่สามารถเอ่อให้สิ่งที่ดีกับลูกค้าได้นะคะแล้วก็ในในในราคาที่
ยุติธรรมอยู่แล้วเนาะใช่
ยุติธรรมใช่
นานไม่กว่าจะได้กำไรคืนถ้าออกบูธ ห้าพัน อย่างนั้นนะครับ
อย่างสถิติที่เร็วที่สุดเนี่ยอาจจะต่ำกว่าอาทิตย์หนึ่งก็คืนได้แล้วเออ
ไม่ถึงอาทิตย์ ถ้าคุณเลือกแหล่งถูก
ใช
ถ้าคุณเจาะกลุ่มตลาดได้โดนใจเนี่ย
่
แป๊บเดียวเนี่ย ก็จะได้กำไรคืนแน่นอน
อ่า
ถ้าคนทำไม่เป็นล่ะครับ เพราะแบบบางคนเนี่ยแบบอย่างอะไรอย่างผมเนี่ยไม่เคยเข้าครัวเลย
ทำไม่ อ่า
แต่เกิดหัวใจไปละ ไหมอ่ะ สอนไหมอ่ะ
อ่าคือของเราตอนนี้ก็มีสอนที่สถาบันชี้ช่องรวยนะคะ
เหรอครับ มีสถาบันสอนอาชีพที่ช่องรวยด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่อาจจะเป็นเบสิกพื้นฐานในชากาแฟหรือว่าตัวชานมไข่มุกหรือว่าถ้าไม่สะดวกก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์ของเราแล้วเราก็จะมีซีดี
เบอร์เบอร์อะไรครับ เบอร์อะไรครับ ศูนย์อะไรนะ
ศูนย์สองนะคะหกเจ็ดสามสองสามหกศูนย์
ขออีกครั้งนะครับ ศูนย์สอง
หกเจ็ดสามสองสามหกศูนย์นะคะหรือว่า
ติดต่อปุ๊บก็สามารถที่จะรู้ได้ทันทีว่าโอเค ถ้าเกิดใครทำธุรกิจ
แนะนำได้
จะต้องเริ่มอย่างไรบ้างนั่นเองใช่ไหมครับ
ใช่
เอ๊ะ ผมเลยพูดบ่อยๆแล้วครับว่าสถาบันสอนอาชีพที่ช่องรวยเนี่ย แล้วใครสอนครับ กลเม็ดการชงชาเนี่ย
ก็จะมีอาจารย์เชษฐานะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญที่
โอ้โห ยอดดวงใจของผมเลยอาจารย์เชษฐาเนี่ย ต้องบอก รู้ทุกเรื่อง อาหารทุกอย่างแม้แต่ นมสดนะครับ ท่านยังสอนด้วยว่าจะต้องดูแบบอะไรยังไงแบบท่าน ทุกเรื่องจริงๆ ไม่ผิดหวังครับ ให้ไปสถาบันสอนอาชีพที่ช่องรวย แล้วคุณก็จะชงชาได้อร่อยอย่างนี้นี่เอง
ค่ะ
อืม ได้รู้แล้วกำไรเป็นยังไงต้นทุนแบบไหน อะไรยังไง มีอะไรที่อยากจะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านไหมครับ
ก็ ขอฝากนะคะตัวผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ แล้วก็ของเราก็จะมีอย่างที่บอกชากาแฟทุกประเภทนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมถึงชาก็คิดถึงชาตรามือนะคะเพราะของเรามี รสชาติดี อร่อยถูกใจผู้ดื่มนะคะชาตรามือค่ะ
หลายท่านคงเริ่มถูกอกถูกใจเหมือนโบ๊ทได้แล้วครับ แต่คุณแพรรบกวนถามนิดนึง แล้วสถานที่จัดจำหน่ายเนี่ย ใบชาตรามือ เนี่ยหาซื้อได้ที่ไหนครับ
ก็ชาของเรานะคะก็สามารถหาได้ตามร้านค้าทั่วไปนะคะหรือแล้วก็มีจัดจำหน่ายที่แมคโคร ท็อป ถ้าสมมุติหาไม่ได้ก็สามารถโทรมาที่เบอร์ดีได้นะคะ สอง หก เจ็ด สาม สอง สาม หก ศูนย์
โอ้โห
ค่ะ
สั่งซื้อได้เลยใช่ไหมครับ แปลว่าทุกแห่งคือซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำเนี่ยมีพร้อมบริการให้คุณอยู่แล้ว
ได้ ค่ะ
อีกนิดนึงเถอะ เราทราบแล้วว่าโอเคการลงทุนเนี่ยไม่แพงเลยแค่ เอาใจเข้าใจเรานะ ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชมทางบ้านเนี่ย โอเค โทรไปฉันอยากขาย มีโปรโมชั่นพิเศษไหม
ก็สำหรับท่านผู้ชมที่โทรมาห้าท่านแรกนะคะที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด สาม สองสามหกศูนย์เนี่ยเราก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษขออุบไว้ก่อนละกันนะคะ
โอ้จริงเหรอเงินยิ่งรอไม่ไหว ศูนย์สอง
หกเจ็ดสามสองสามหกศูนย์ค่ะ
ขุมทองรออยู่นะครับคุณผู้ชมเลือกก่อนนะครับว่าจะโทรไม่โทร คุณแพรวครับผมประทับใจจังวันนี้รายการรู้สึกภาคภูมิใจมาก เอ๊ะ ความเดิมตอนที่แล้วโบ๊ทจำได้ว่างานมหกรรมสัญจรที่โคราชคราวนี้ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กันยายน ใบชาตรามือออกบูธด้วยใช่ไหม
ใช่
อะไรนะ
ก็พบกับเราได้ที่ ซี ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นะคะ
โอ้โหเล่นเปิดบูธ ซี ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก เนี่ยไม่ธรรมดานะเพราะใหญ่มากงั้นรบกวนถามเถอะครับมีอะไรโชว์ในงานบ้างครับเนี่ย
ก็ นี่ก็คือส่วนหนึ่งของผลิตภัณฑ์นะคะ แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมไหนที่มีโอกาสได้ไปงานนั้นก็จะได้เห็นผลิตภัณฑ์ของเราทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็จะมีบุคลากรคอยแนะนำต่างๆ แล้วก็สามารถจะเรียนรู้วิธีการชงได้ที่งานค่ะ แล้วก็มีโปรโมชั่นลดแหละแจกแถม ขอให้ไปเถอะ
เนี่ยผมขอโทรไปจองโรงแรมก่อนได้ไหมกลัวไม่มีที่นอน
เอาค่ะ
เพราะว่าผมคงพลาดไม่ได้เลยล่ะครับกับงานมหกรรมสัญจรที่โคราชคราวนี้คุณผู้ชมก็อย่าพลาดไม่ได้นะแปดถึงสามสิบ กันยายนนี้อย่าพลาดทีเดียวเชียว
ค่ะ
วันนี้ภูมิใจเสียเหลือเกินครับที่มีโอกาสได้พาผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยดูเหมือนตัวเล็กแต่ความสามารถของเธอเนี่ยทำให้เราภาคภูมิตามกันและนี่แหละครับคือใบชาตรามือซึ่งพบกันได้แน่ในงานมหกรรมชี้ช่องรวยนี้ที่โคราชแต่ถ้าเกิดท่านไหนเนี่ยมีความสนใจและอยากจะเปิดร้านแน่นอนอยู่แล้วอยากจะเพิ่มพูนฝีมือเนี่ยอย่ารอช้าครับสถาบันสอนอาชีพรวยอาจารย์เชษฐาครับท่านพร้อมครับที่จะบอกกลเม็ดเด็ดไพรในการใช้วัตถุดิบระดับขั้นเทพเหล่านี้มาชงชาให้อร่อยที่สุดและถูกใจผู้บริโภคที่สุดแน่นอนครับเมื่อวัตถุดิบดีรสชาติอร่อย ลูกค้าก็ต้องมาหามากมายแน่นอน วันนี้นะครับรายการวาไรตี้ช่องรวยได้กางแผนที่แล้วเส้นชัย อยู่ที่บนยอดจุดเริ่มต้นอยู่ที่นี่พร้อมกับใบชาตรามืออยู่ที่คุณแล้วนะครับว่าความกล้าและ ใจคุณพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปด้วยกันสิครับ เริ่มออกรถพร้อมกันที่เบอร์ศูนย์สอง
หกเจ็ดสามสองสามหกศูนย์ค่ะ
แล้วความสำเร็จแห่งมหาเศรษฐีก็จะอยู่ที่คุณครับวันนี้วาไรตี้ที่ช่องรวยขอบพระคุณมากนะครับที่นำสิ่งดีมาบอกเล่าเก้าสิบให้พวกเราทุกคนฟังสวัสดีนะคร
สวัสดีคั่ะ
บ